นมั่ง พี่ถ้าตัวสั้นก็จะเป็นสไตล์พวก bomber นะเป็นสไตล์พวก bomber ตัวสั้นราคาเท่าไหร่
ตัวสั้นราคา2,900
2,900เอาต่างกัน1,000เอ้ยต่างกัน100นะคะ LW 12นะคะ 2,900 บาทแม่ 2,900 มีมา26ลูก เนาะมีมา26ลูกลูกค้า รหัส CF ก้อนใหม่ถ้าใครอยากได้ตัวสั้นนอหนู42เอ้ย <laughs> นอหนู42พี่ ใครอยากได้ตัวสั้นนี่กำลังอยากได้เสื้อกันหนาวใช่ไหมบางที่ยังหนาวอยู่นะคะขึ้นดอยขึ้นเขายังหนาวหนาวอยู่อยากได้เบอร์นี้หรือว่าพี่แบบขายเสื้อกันหนาวไลฟ์สดไปต่างประเทศอ่ะอยากได้แนวขนเป็ดนุ่นอะไรเงี้ยแนวเนี้ยไปงานติดลบอ่ะพี่สาวเอาเลยลูกละ 2,900 นะคะ นะจะเป็นนวมแบบเนี้ยนอ42ค่ะพี่ นอหนู42เนี่ยน่ารักเลยอุ้ยเหมือนฉันอยู่
เหมือนคนหนาวเลย
ก็นะเหมือนคนหนาว feel เหมือนอยู่ไปเมืองหนาวอันนี้จะเป็นตัวสั้นจะเป็น feel แจ็คเก็ตทั้งหมดเลยลูกค้าถ้าตัวเมื่อกี้ 2,800 จะเป็นตัวยาวรุ่นนี้ตัวสั้นโอเคไหมชอบตัวสั้นหรือตัวยาวเลือกเลยเอาตัวยาวนอหนู41เอาตัวสั้นนอหนู42ต่างกัน100 เดียวต่างกัน100 เดียว
ตัวการ์ตูนที่มันเป็นเด็กอันนั้นเลยอะ
เด็กอะไรวะ
เด็กตัวนั้นแล้วใส่กางเกงยีนแบบเนี้ย
เด็กอะไรอ่ะ เหมือนตัวอะไรฉันเหมือนตัวอะไร นึกดีๆก่อนนึกดีๆอุ้ยสีเงินตัวนี้สวยขอเปลี่ยน ขออนุญาตเปลี่ยนค่ะ
อุ้ยน้องหนู42นัวมาก
มาเลยแม่สีมันขายดีนะตัวเนี้ยลูกค้าตอนแรกอ่ะมีลูกค้าถามว่างานเดียวกับตัวแพนด้าไหมพี่จะได้จองเลยนะคะแต่ว่าแอดพลอยอ่ะเหมือนมันเห็นแค่หน้ากระสอบ มันยังไม่กล้าไงแม่หนูก็ไม่กล้าฟันว่าเหมือนแพนด้า 100% ไหมแต่จริงๆอ่ะก็แพนด้าเขาจะหนาเลยเขาจะนวมแบบใหญ่ๆพองๆเลยตัวนี้ก็ยังไม่ได้พองมากขนาดนั้นเป็นประมาณเนี้ยเป็นตัวเนี้ยแต่ว่างานติดลบไปได้นะ งานติดลบไปได้งานฟีด KR 3,900 ค่ะพี่แต่ว่าถ้าเป็นงานกระสอบแตกอ่ะเดี๋ยวหนูดูส่วนลดให้นะคะเพราะว่ามันเหลือถ้ายังเหลืออยู่นะไม่แน่ใจว่าไปหรือยัง นะ เฮ้ยอันนี้เรายังไม่ได้ใส่ถุงใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวพี่ให้นับให้หน่อย
อุ้ยสวยนะเนี่ย
เอาดีสวยนะรุ่นตัวสั้นน่ะรักจะขายได้ไวบางวัยรุ่นบางทีจะชอบแบบตัวสั้นแต่ถ้าแบบว่าคนชอบงานอลังเขาจะชอบแบบตัวยาวทรงโค้ทอะไรอย่างเงี้ยใส่คู่กับบูท2,900ค่ะพี่ รีวิวให้แล้วรีวิวให้แล้วอุ้ยอันนี้ อันนี้เขา พี่สาวส่งตีฟูได้นะคะ ฝากตีฟูได้เลยนะใครอยากให้ตีฟูให้เพราะว่าพวกงานบุนวมแบบนี้ค่ะถ้ายิ่งตีฟูจะยิ่งสวยพี่ทัก inbox แล้วรอตอบค่ะโอเคเลยขอบคุณมากค่ะ255ยังเหลือไหมลูก น้องหนู255ยังเหลือไหมลูก
255
KR
KR 255
ใช่ KR 25อันเนี้ยขนเป็ดนะพี่ตัวเนี้ยที่พลอยกำลังดึงให้อยู่นะคะมันเป็นขนเป็ดพี่
ลูกใหม่เหลือ3ลูกจ้ะพี่บอย ลูกใหม่เหลือ3
มันมีอยู่พี่ค่ะแต่ว่า เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายสภาพกระสอบให้นะเพราะว่าที่พลอยเห็นก็คือมันเป็นก้อนแตกพี่ลักกี้ตัวฟีดเกาหลีอะค่ะมันเป็นก้อนแตก ถ้าพี่เอาอะเดี๋ยวหนูดูราคาให้เดี๋ยวให้ส่วนลดให้ส่วนลดนะคะเดี๋ยวให้ส่วนลดเดี๋ยวให้น้องเอาส่วนลดให้นะคะโอเคไหมแต่ฟีดอะหนูบอกเลยฟีดอะพี่เอาไปเถอะฟีดมันไม่เหลือตัวไหนแล้วพี่ฟีดหมดทุกป้ายเลยตอนเนี้ย นะคะฟีดหมดทุกป้ายเลยดีนะไปหาอีกเกาหลีนี่มาเจอ ได้เอาไปอยู่นะคะเดี๋ยวลดราคาให้ตีฟู ลูกเล็กกระสอบละ250 บาทถ้าฝากตีฟูนะคะ250 บาทลูกค้า250 บาท ใครอยากให้ตีฟูนะคะลูกค้าสามารถแจ้งน้องแอดมินเขาได้เลยเดี๋ยวให้น้องเขารวมยอดให้หรือว่าลูกค้าจะรวมยอดเองก็ได้ซื้อกระสอบ 2,900 ตีฟูอีก250 บาทสำหรับกระสอบเล็กนะคะลูกค้าค่ะสามารถรวมยอดแล้วโอนมาให้แล้วก็แจ้งน้องแอดมินเขาได้เลยว่าพี่รวมราคาตีฟูให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยฝากตีฟูให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าหรือใครแบบอุ้ยรีบใช้อาจจะเช็คคิวก่อนเนาะเช็คคิวก่อนนะคะเราโอนพร้อมกัน UV โอเคนอหนู42มาเลยลูกค้า นะคะใครอยากได้ นะคะก้อนใหม่นอหนู42เลยก้อนรีวิว
ขอไข่42
อ่ะแม่ลืมปล่อยรหัสลูกรีวิวนะนี่ขายจนจะหมดแล้วนอหนู42ลูกใหม่ส่วนลูกรีวิวขอไข่42นะคะใครจะเอาลูกนี้เนี่ยตัวสวยๆเยอะเลยตัวที่พลอยใส่น่ารักเยอะเลยอู้สีดำ สีดำดี นะคะใครจะเอา ลูกค้า ลูกก้อนรีวิวนะคะ 2,900 บาทขอไข่42นะคะเนี่ยได้ลูกนี้เลยได้สีน้ำเงินตัวนี้
โอเคค่ะรีวิวไปแล้วค่ะ
รีวิวไปแล้วขอบคุณมากค่ะ
เหลือ7นะแม่
ตอนนี้ลูกใหม่เหลือ7ค่ะพี่
นอนหนู42เลย
ลูกใหม่นอหนู42เหลืออีก7ลูกสุดท้าย7ลูกสุดท้ายแม่7ลูกสุดท้ายค่ะ ยืดแบรนด์เราราคาเท่าไหร่
แบนล้วน
ใช่ไอ้งานแบรนด์ล้วนอะแบรนด์ล้วนปนกีฬาใช่ไหม
เอาในนี้มันบอก